ใครจะถามรอไว้นะเตรียมตัวไว้เลย
ค่ะสวัสดีอาจารย์เบียร์แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ คือว่าเพื่อนของหนูนะคะ เขาเป็นคนไม่มีศาสนานะคะ จึงจันถึงขั้นหน้าบัตรประจำตัวประชาชนของเขานะคะ เว้นช่องศาสนาไว้ค่ะ แล้วหนูไปสอบถามว่าเขาเคยดูดวงหรือเปล่า แล้วก็บูชาสักการะอะไรหรือเปล่า เขาไม่ได้บูชาสักการะ แล้วก็ไม่เคยดูดวงด้วยซ้ำทำบุญก็ไม่เคยสวดมนต์ก็ไม่สวดค่ะ หนูอยากสอบถามว่าคนที่ไม่มีศาสนาถ้าตายแล้วไปไหนเหรอคะ แล้วก็ข้อแตกต่างระหว่างคนมีศาสนากับคนไม่มีศาสนาคืออะไร สุดท้ายแล้วคนเราจำเป็นต้องมีศาสนาหรือเปล่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องไม่มีศาสนาเนี่ยในโลกนี้หรือในยุคปัจจุบันวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ หลีกเลี่ยงจากการมีศาสนาอย่างหนักหน่วงมากเพราะว่ามีความเชื่อผิดๆคิดว่าศาสนาเนี่ย มันไม่มีเหตุผลซึ่งถ้ามันจะเชื่อแบบนั้นอาจารย์ก็ไม่โทษมันเลยนะเพราะสันดานของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราเดี๋ยวนี้คือมีแต่เรื่องพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามันสร้างความปัญญาอ่อนอะปัญญาอ่อนให้เด็กในสังคมปัจจุบันมันรับรู้แบบนั้นอะว่ามันดูไม่มีเหตุผลอะ คำถามคือเวลามันจะสอบพ่อแม่มันแนะนำให้มันไปบนบานศาลกล่าวเวลามันจะเกณฑ์ทหารพ่อแม่พามันไปบนไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจะได้ไม่ติดทหาร เนี่ยมันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อแล้วเด็กวัยรุ่นอ่ะมันก็ติดไอ้ความเชื่อแบบเนี้ย ไปซึ่งความเป็นจริงมันมีเหตุผลนะไม่ได้มีเหตุผลเลยมันเกิดจากอะไรอ่ะมันเกิดจากความเห็นผิดเท่านั้นเลยมันก็เลยทำให้เด็กยุคนี้ยุคปัจจุบันเนี้ยไม่อยากมีศาสนาแล้วพอเวลาเด็กไม่มีศาสนาเราด่ามันว่าอะไรมึงน่ะมันชั่วมึงน่ะมันเลวไม่มีศาสนาไปด่ามันซ้ำเติมอีกทั้งที่อะไรเราไม่มีความสามารถเพียงพอในการอธิบายให้มันฟังว่าหลักศาสนาแก่นแท้จริงๆที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยมันมีหลักเหตุผลยังไงอธิบายไม่ได้เมื่ออธิบายไม่ได้ก็ไปด่ามันว่ามึงเนี่ยมันไม่ดีไปนะสุดท้ายเป็นไงเด็กมันก็ไม่เชื่อเลยทีนี้เพราะอะไรมันเป็นความเห็นผิดจากผู้ใหญ่ถ่ายทอดบอกสอนต่อรุ่นสู่รุ่น เนี่ยเรียกว่าแก่แบบกะโหลกกะลาแก่ไม่มีปัญญาในการสอนลูกตัวเองไม่ก็ไม่มีปัญญาในการสอนหลานตัวเอง หลักคำสอนพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงสอนด้วยการหลักมีเหตุผลอย่างยิ่ง เพราะนั้นมันไม่เกี่ยวกับการมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาต่อให้ไม่มีศาสนาแต่เขาเป็นคนมีคุณธรรมจริยธรรมเขาย่อมได้รับผลของคุณธรรมจริยธรรมนั้นเพราะอะไรเพราะผลของกรรมมันคืออะไรกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาไม่มีศาสนาในโลกนี้เลยแต่ถ้าเขายังเป็นคนดีได้เขาจะได้รับผลจากความดีไหมย่อมได้รับผลแม้ไม่มีศาสนาเลยเขาทำเร็วทำชั่วเขาย่อมได้รับผลความเร็วความชั่วไหมย่อมได้รับผลดังนั้นคำถามคือเกี่ยวกับศาสนาไหมไม่เกี่ยวกับศาสนา แต่สุดท้ายแล้วเวลาตายไปไหนไปที่เดียวกัน คนมีศาสนาก็อย่าคิดว่าตัวเองจะรอดจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยนะอย่าคิดเพราะอะไรดูชาวพุทธด้วยกันแต่ละคนดิสภาพเป็นยังไงดูสภาพแต่ละคนแต่ละคนแหงนไปดูสินะยังอ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำอะไรแบบถูลู่ถูกังไม่ได้มีเหตุมีผลเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่ได้ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ายังอ้อนวอนขอร้องเทพเทวา ไม่มีเหตุมีผลไม่ต่างจากคนต่างศาสนา คนต่างศาสนาเนี่ยไม่ว่าเวลาตายจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามจำไว้หลักสัจจะความจริงของโลกหนีไม่พ้นเหมือนกันทุกคน คำถามคือคนมีศาสนากินพริกและเผ็ดไหม คนไม่มีศาสนากินพริกเผ็ดไหมเผ็ดอ้าวมันเหมือนกันนี่ธรรมชาติเดียวกันแล้วบอกว่าตายจะไปอยู่เป็นคนละที่ได้ยังไงมันก็ไปที่เดียวกันคือนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาห้าคติที่ไปคนไม่มีศาสนาเกิดไหมเกิดแก่ได้ไหมได้เจ็บได้ไหมได้ตายได้ไหมได้อ้าวทำไมธรรมชาติในโลกมันเหมือนกันแต่เวลาตายกันถึงจะไปแยกกัน เพราะสุดท้ายหลักสัจจะความจริงในโลกมันก็คือความจริงไม่ว่าคุณจะนับถือหรือไม่นับถือ แต่กายวาจาใจสุจริตกายวาจาใจทุจริตย่อมส่งผลกับบุคคลนั้นเสมอไม่เกี่ยวกับมีศาสนาหรือไม่มีศาสนา แต่คนมีศาสนาจะมีข้อได้เปรียบอยู่นิดเดียวเท่านั้นคืออะไรเขาจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แม้ว่าบางทีเขาไปวัดวาอารามอาจจะไม่ได้ทำถูกต้องตามหลักคำสอนแต่เขายังมีโอกาสอยู่ในกุศลบ้างแต่คนไม่มีศาสนาเลยไม่เอาอะไรเลยคิดว่าตัวเองเท่านั้นเป็นที่พึ่งได้โดยไม่มีหลักธรรม ไม่มีหลักเกณฑ์คุณธรรมจริยธรรมคำถาม เขาจะแยกได้ยังไงว่าอะไรดีอะไรเลวแยกได้ไหมแยกไม่ได้เขาจะใช้แค่อะไรความรู้สึกส่วนตัวของเขาเองแต่คนที่จะรู้ได้ว่าอันนี้เรียกว่าบุญอันนี้เรียกว่าบาปอันนี้เรียกว่าดีอันนี้เรียกว่าเลวต้องเป็นสัมมาสัมพุทธะเท่านั้นที่แยกได้เพราะพระองค์ทรงเป็นสัพพัญญูรู้ทุกอย่างทั่วแดนโลกธาตุพระองค์ทรงเป็นสัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้แจ้งต่อโลกพระองค์เป็นคนเดียวเท่านั้นที่สามารถพูดได้ไม่ผิดพลาดเลยแม้แต่ประการเดียวเพราะพระองค์ทรงสามารถกำหนดสมาธิทุกๆครั้งในการพูดไม่พลาด ดังนั้นพระองค์เท่านั้นที่เป็นหนึ่งเดียวในสังสารวัฏนี้ดังนั้นถ้าเราเนี่ยมีโอกาสได้เจอพระพุทธเจ้าเจอพุทธศาสนาเรียกว่าเราเนี่ยทำอินทรีย์บารมีหรือทำบุญมาดีปัจจุบันเนี่ยเราทุกคนได้เกิดเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์เนี่ยเกิดได้ยากมากปัจจุบันเราได้เกิดในพุทธศาสนาซึ่งการจะเกิดมาแล้วเป็นพุทธศาสนาก็เกิดได้ยากแล้วเรามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้านี่ก็ยากเช่นเดียวกันเพราะอะไรอย่างน้องถามเนี่ยแม้แต่คนนอกศาสนาไม่นับถือและไม่นับถืออะไรเลยไม่เชื่ออะไรเลยเนี่ยเขาไม่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแต่พวกเราเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกเรื่องเลย พระพุทธเจ้าจึงถามต่อท้ายว่าเพียงพอหรือยังต่อการเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือสงบระงับเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อการเร่งความเพียรในการปฏิบัติเพื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์ตามหลักคำสอนพระเจ้าเริ่มต้นกันได้แล้วหรือยังเนี่ยตั้งคำถามต่อไปเลยว่าเริ่มต้นในการศึกษาธรรมะพระเจ้าแล้วเริ่มต้นในการนำมาปฏิบัติเพื่อแก้ไขความทุกข์ในชีวิตตัวเองได้แล้วหรือยัง คนไม่มีศาสนาเป็นคนที่น่าสงสารคนศาสนาอื่นก็เป็นคนที่น่าสงสารแม้เขาจะสอนศาสนาดีแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถแก้ไขการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักได้ศาสนาเดียวในโลกที่สามารถแก้ความทุกข์ได้แล้วไม่ต้องกลับมาเวียนตายเวียนเกิดได้คือพุทธศาสนาคือสัมมาสัมพุทธะเท่านั้น ที่สามารถแก้ไขการเกิดแก่เจ็บตายได้ เพราะพระองค์ทรงแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุคือความอยากต้นเหตุคือการเกิดถ้าเราไม่เกิดมาเราจะตายได้ไหม ไม่ได้ถ้าเราเกิดมาเราตายได้ไหม ย่อมตายได้พระพุทธเจ้าจึงตัดที่ต้นเหตุคืออะไรวิธีการแก้ไขเหตุของการเกิดไม่ให้เกิดอีกพระองค์จึงหาสภาวะที่เรียกว่าไม่มีการเกิดปรากฏเรียกว่านิพพาน นิพพานเป็นสภาวะธรรมที่ไม่มีการเกิดปรากฏเป็นการดับเย็นเมื่อดับแล้วจะเป็นสภาวะที่เกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏเมื่อตั้งอยู่ไม่มีสภาวะอื่นใดปรากฏพวกเราต้องไปถึงสภาวะที่เรียกว่านิพพานโดยอาศัยอริยมรรคมีองค์แปดเป็นตัวเหตุไปคำถามคือศาสนาอื่นไปได้ไหมได้ถ้าเขาปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดเขาย่อมบรรลุมรรคผลนิพพานได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยแฟร์มากนะ แฟร์มากถึงขนาดว่าไม่เป็นไรเธอจะนับถือหรือไม่นับถือศาสนาพุทธก็ได้ แต่เธอจะนับถือพระเจ้าองค์ใดก็ได้ในโลก แต่ขอให้จิตสุดท้ายก่อนตายก่อนที่เธอจะตายให้เธอระลึกนึกถึงพระเจ้าเธอให้ได้ถ้าเธอนึกถึงพระเจ้าเธอก่อนตายได้จิตสุดท้ายก่อนตายของเธอจะเกาะอยู่กับกุศลที่เธอเนี่ยระลึกถึงพระเจ้าเธอได้ เธอจะเป็นไปเพื่อการรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยจะเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ เห็นไหมไม่ใช่ก่อนตายคิดถึงพระเจ้าไว้นะทั้งๆที่เขาไม่ได้เชื่อพระเจ้าไม่ได้เชื่อพระเจ้าแล้วเขาจะคิดได้ยังไงดูเอานะพระเจ้าเราแฟร์ขนาดไหนนี่เรียกว่าการสอนตามหลักสัจจะความจริง ประมาณนี้เนาะ อ่ะมีใครถามอะไรอีกไหม